ฮันวีเจียวเฉิงตี้ซานป่านตี้อีเชอร์สร้างหลักสูตรวิชาภาษาจีนพิมพ์ครั้งที่สามเล่มที่หนึ่งเอ ข้อสออกโทนเสียงให้ถูกต้องเตี้ยนเชเอเมยเเปาต้าเซิงเตี้ยนเตงิงที่เหลือให้นักเรียนฝึกหัดดูครับ เริ่นตูเขียนเป็นพินอินแล้วอ่านออกเสียงข้อหนึ่งเกยหนีเกยอัวเกยท่าเกยหนีมันเกยท่ามันเกยเหล่าซ้อ อีไปเหลียงไปซานไปอูไปลิ้วไปปาไปจินเทียนเสี่ยอูหมิงเทียนเสี่ยอูซิงชีซานเสี่ยอู 2. A. 先生，我要换钱。B. 您换什么钱？A. 我换五万日元的人民币。B. 请等一会儿，小姐，给您钱。 นิ้นสูสอต้วเสียเสียบีปูเคอชี้สหวานเฉิงหุ้ยหัวทำบทสนทนาให้สมบูรณ์หนึ่เอหนินห้วนเสมเฉียนบีอัวห้วน 五万中国人民币。哎请等一会儿，给您钱。B，谢谢。哎不客气。 三 A 先生，您换什么钱？B 我换人民币。A 请等一会儿，给您钱。B 谢谢。A 不客气。 ค4อ่านและแบบปลเป็นภาษาไทยมาลีเว่น去อ去ัวฉี่ปูทุษกหวนอัวซัวปู๋ฉี่หนีย่าวหว่อย่าวซี่ินหานฮ่วนเฉียนหิงหางเตอเสียวเจียเวอัว ห้วนสมเฉียนอัวสัวห้วนเหลียงป่ายเมยเหียนตเตอรินมินปี้ห้าการสื่อสารห้วนเฉียนแลกเปลี่ยนเงิน,งนตรา A，我换钱。B，您要换什么钱？A，我换人民币。B，您换多少？A，我换五百美元。 ถ้าท่านชอบกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ